อ่าสวัสดีครับท่าน อ่ะเป็นอะไรมีอะไรเหรอฮะมีอะไรเหรอ อ่าเห็นท่านเปิดประเทศแล้วครับแล้วเมื่อไหร่ ท่านจะปลดล็อกวงการบันเทิงล่ะครับ เออ เดี๋ยวสิก่อนสิ อย่ารีบสิเดี๋ยวผมกำลังจัดการให้อยู่ อ่ะแล้วผมไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับท่าน อ่าก็หาอาหารอื่นทำไปก่อนสิเออทำทำกันไปก่อนสิจะให้ทำอะไรล่ะครับ ก็ไปปลูกผักชีก่อนนี่อ่าตอนนี้ราคาดีอ่ะราคาสูงอ่ะผักชีปลูกไปดิ ผมทำไม่เป็นนะครับ อ่าอะไรท่านั้นก็ไปปลูกกล้วยดิขายได้อะขายสะดวกขายให้ด้วยอ่ะขายกล้วยอ่ะปลูกกล้วยปลูกกล้วยไปเลยอ่ะเสี่ยชัชหน่อกล้วยโอ้ยหนักแล้วครับท่าน เอออะไรพวกเนี้ยชอบถามเซาซีอยู่ได้น่าเบื่อปัดโทษเออผมไม่มีเวลาผมจะ อายุบสภาจะหาเสียงเลือกตั้งใหม่แล้วไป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 โอ้